เตือนภัยแอปเงินกู้เถื่อนนะครับ กลับมาพ้อกันอีกครับกับ Aunny สตูดิโอครับ มื้อนี้จะมาบอกว่าแอปเงินกู้เถื่อนมันเป็นแบบใดหรือผู้ใดเผลอเข้าไปใช้บริการแล้วนี่ จะต้องเจอหยังแน่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ แอปเงินกู้เถื่อนเนี่ยมันสิถูกโฆษณาตาม Facebook ตามหยังหลายอย่างเลย จนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ออกมาปราบปราม เพราะว่ามันมีผู้ถูกคุกคามจากแอปเงินกู้เถื่อนพวกนี้นะครับ จนเฮ็ดให้ชีวิตบ่มีความสุขนะ แอปเงินกู้เถื่อนนอกระบบนี่หากเผลอเข้าไปใช้บริการแล้วสิต้องถืกอิหยังแน่นะครับ มาเลยข้อที่ 1 เงิน ได้เงินบ่ครบครับของจำนวนที่เรากู้เท่านั้นเท่านี้ มันก็สิถูกหักไปหลายเลยล่ะ แล้วก็ต้องใช้หนี้พร้อมอัตราดอกเบี้ยที่สูงมากๆ ยกตัวอย่างเช่น กู้เงินมัน 2,500 มันโอนเข้ามาให้เราแค่ 1,600 จั่งซี้ล่ะ เป็นต้น แล้วเวลาในการกู้นี่ก็แค่ 7 มื้อเริ่มต้น ครบ 7 มื้อก็ต้องใช้มันคืน 20,000 เอ้ย 2,500 กว่าบาท นั่นล่ะครับ อันนี้คือข้อแรกที่จะต้องถืก ข้อ 2 นะครับ มันอาจสิออกหลอกให้เราโอนค่าค้ำประกัน หรือค่ามัดจำ ค่าดำเนินการล่วงหน้านะครับ ที่ต้องโอนไปให้มันก่อน แต่หลังจากที่โอนไปให้แล้ว มันผันบล็อกผันปิดแอปหนีโดยที่บ่ให้เรากู้ อันนั้นก็เป็นหลอกลวงคือกัน เป็นแอปเถื่อนที่เฮ็ดหน้าตาแอปขึ้นมาซื่อแต่ว่าหลอกให้เรานี่เข้าไปนะครับ หลอกให้เราแบบว่าเหมือนสิกู้นะครับ แต่ว่าก็กู้บ่ได้นะครับ ข้อ 3 ที่สิต้องถืกเลยนี่ก็คือถืกมันเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์แน่นอนนะครับบ่ว่าจะเป็นรายชื่อในโทรศัพท์ รูปภาพ หรือแอปพลิเคชันอื่นๆอีก เช่น Facebook จั่งซี้ล่ะครับ หลังจากที่มันเข้าถึงข้อมูลแล้ว มันเพื่อเข้าไปเพื่อหยัง เพื่อที่ว่าเวลามันทวงหนี้นี่ มันสิเอารายชื่อพวกนั้นน่ะส่งข้อความ SMS ไปทวงจากรายชื่อพวกนั้นน่ะเฮ็ดให้เราเกิดความอับอายเฮ็ดให้คนรอบข้างบ่เข้าใจเราแล้วก็เฮ็ดให้เราอับอายจนเราต้องไปหาเงินมาใช้หนี้มัน นั่นล่ะครับ คือประเด็นหลักๆนะครับ ข้อสังเกตเวลาถูกเจอแอปพลิเคชันพวกนี้ แอปพลิเคชันพวกนี้มันสิอยู่ใน App Store บ่ซั้นก็อยู่ใน Play Store แต่ส่วนมากสิอยู่ใน Play Store ครับ เวลากดเข้าไปมันก็สิมีหลายเลย หรือบางเที่ยมันสิมาเป็นลิงก์มาทางข้อความ พอกดเข้าไปในลิงก์แล้วเราก็สิสามารถเข้าไปสู่หน้าแอปที่มันให้กู้นั่นล่ะครับ อันนี้ก็คืออันเป็นข้อมูลที่ เป็นจริงนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายเขาเอามาบอกว่ามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ จนแอปพลิเคชันพวกนี้มันแพร่หลายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การโอนเงินของพวกนี้นี่สิใช้เป็นบุคคลทั่วไปโอนเงินให้เรา ในขณะที่ถ้าเป็นบริษัทเงินกู้นี่ มันจะต้องเป็นบัญชีของพวกที่จดในนามของนิติบุคคลโอนเข้ามาในบัญชีของเรา บ่แม่นบัญชีบุคคลโอนมา อันนี้ก็ฝากไว้ครับ ถ้าพ้อเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าถูกแอปพวกนี้มันคุกคามก็แจ้งไปได้เลยครับ ได้ที่ร้องเรียนไปที่ 1599 ได้ครับ ก็ฝากไว้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ ฝากเตือนไปยังผู้ที่สิหลงเข้าไปกู้แอปพวกนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ